สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคิดฮอดบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำแกงหอยขมนะคะ ก่อนอื่นก็เก็บวัตถุดิบที่สำคัญเลยค่ะในการแกงหอยในวันนี้นะคะ ก็คือใบชะพลูนั่นเองนะคะ ถ้าขาดใบชะพลูไปก็คือแบบโอ้โหมันคืออะไรนะที่ขาดหายไปในชีวิตอะไรแบบนี้ <laughs> จากนั้นก็เก็บผักชีฝรั่งค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ชูรสขึ้นมาค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมมาเก็บใบชะพลูตรงนี้อีกนะคะ เก็บให้เยอะที่สุด เก็บให้มากที่สุดนะคะ ช่วงนี้ใบชะพลูแบบงอกงามมากเลยนะคะ นอกจากเราจะใส่ในเมนูแกงได้แล้วนะคะ เราสามารถนำไปประกอบอาหารอื่นๆได้ค่ะ เช่น เมี่ยงนะคะ หรือว่าเป็นยำแหนมค่ะ อร่อยมากค่ะ เคล็ดลับสำหรับการนำหอยมาประกอบอาหารนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน ต่อยหอยให้ครบทุกลูกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด หนึ่งถึงสาม น้ำค่ะ จากนั้นเราก็จะนำหอยมาคลุกเคล้ากับเกลือเพื่อจะล้างให้สะอาดจนกว่าน้ำจะใส เราถึงจะนำหอยมาใช้ประกอบอาหารได้นะคะ <laughs> ตกใจผงชูรสแรงมากเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ น้ำปลาค่ะ ก็ตามด้วยหอยที่เราล้างสะอาดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ การล้างหอยให้สะอาดไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะทุกคน แค่เรา แค่เราเทเกลือลงไปในน้ำที่เราล้างหอยค่ะ แล้วก็ใช้มือถูๆๆให้ตัวหอยสะอาดนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ เราก็สามารถนำหอยนั้นมาประกอบอาหารได้แบบสบายใจแล้วค่ะ คือโอเค ฉันล้างสะอาดแล้วนะ <laughs> โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบชะพลูแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ โอ้โห แบบหอมมากๆเลยนะคะ แค่ลงไปสัมผัสน้ำเดือดๆ กลิ่นใบชะพลูแบบฟุ้งเต็มห้องครัวเลยค่ะ แบบหอมมากๆ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ใบชะพลูสลดนะคะ ให้เขาสุกค่ะ ทิ้งให้น้ำเดือดอีกครั้งนะคะ จากนั้นส่วนสำคัญอีกวัตถุดิบหนึ่งก็คือ ข้าวเบือนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็มาตำแล้วก็ผสมกับน้ำเย็นนะคะ ใส่ลงในแกงที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนเพื่อที่จะไม่ให้
ข้าวเบือติดหม้อและไม่จับเป็นก้อนนะคะ และสุกทั่วถึงค่ะ เป็นเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ให้ทวดชิมก่อนเลยนะคะ ว่าจะแซ่บหรือไม่แซ่บนะคะ แต่แน่นอนค่ะ แซ่บอยู่แล้วนะคะ หลานทำให้นะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ